กราบสวัสดีครับพี่เอก
ครับ สวัสดีครับ
โอเควันนี้พี่เอกจะมาครวญเพลงอะไรดีครับพี่
ในวันนี้จะมีการเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าวันเพลงนิยามเมทัลอีกนะครับ เพราะผมจะมาร้องเพลงลูกทุ่งเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าเพลงลูกทุ่งนะพี่เอก
ใช่ครับ เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราเคยฟังบทเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ชื่นชอบบทเพลงลูกทุ่งกันมาก เพราะครูเพลงรุ่นเก่าๆท่านเขียนเพลงได้สละสลวยสวยงามมากนะครับ ซึ่งผมก็เคยซื้อหนังสือของครูเพลงต่างๆ มาศึกษาเป็นแนวทางในการแต่งเพลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
โอ้โห ตกลงไอเพลงลงเพลงแรปไอเมทัลอะไรไม่เอาแล้วใช่ไหมครับพี่
อ๋อ ก็ยังเอาอยู่นะครับ แต่อยากทำให้ได้หลากหลายแนวทางนะครับ
โอเคถือว่าพี่เอกนี่ก็ร้องเพลงได้ครอบคลุมหมดนะฮะ โอเค เรามาเริ่มบรรเลงครวญครางกันได้เลยพี่
ชื่อเพลง เด็กเสิร์ฟรักนักร้องนะครับ
ว้า
เชิญรับฟังได้แล้วนะครับ แค่พี่มันจนน้องถึงไม่สนทำเมินหน้ามองห้อง พี่เฝ้าแต่รอห้อง มองน้องเดินผ่านโต๊ะของแขกไป พี่มันเด็กเสิร์ฟหวังคิดกำเริบรักน้องนักร้อง ทั้งใจขอจองไม้ปองนางน้องคลองคู่เคียงจะให้
โอ้
ถึงพี่คนจนพี่ก็ไม่ปล้นคอยขอใครกินเงินเดือนสุดน้อยที่พี่ถูกน้อยรอคอยยุพินรักนั้นทวินสุดสิ้นแค่เจ้าเท่านั้นควรจะให้พี่สาบานกับฟ้าดินได้รักแม่สามว่าให้ คงเป็นเพราะเด็กเสิร์ฟคือค่านิยามแห่งงานบริการที่มักกล่าวขานเคียงกันคู่กับนักร้อง ถึงคนเด็กเสิร์ฟแต่ก็มีศักดิ์ศรีความคิดรักแท้ไม่ผิดปกปิดนักร้องไม่เป็น คู่พี่นโมน มาน้องมาสนเป็นคู่เกลียงกลาให้ใจดีเต็มร้อยไม่มีด่างพร้อยตามค่าแรงค่าให้ เสิร์ฟนี้พลีให้เพื่อน้องนักร้องเอามาให้อะไรอะไรยกให้สมยอมทุกสิ่งจริงจะให้ คงเป็นเพราะเด็กเสิร์ฟคือค่านิยามแห่งงานบริการที่มักกล่าวขานเคียงกันคู่กับนักร้องถึงคนเด็กเสิร์ฟแต่ก็มีศักดิ์ศรีความคิดรักแท้ไม่ผิดปกปิดนักร้องไม่เป็น จบแล้วครับ
โอเค เกิดมาผมยังไม่เคยฟังอะไรประมาณนี้เลยครับพี่ถือว่าเป็นมิติการใหม่นะฮะ
ครับ หวังว่าจะถูกใจแฟนเพลงลูกทุ่งไม่มากก็น้อยครับก็ขอบคุณมากครับ
โอ้สวัสดีครับพี่เอก
ครับ
เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค ระวังจิกโก้ด้วยนะครับพี่